One day trip เที่ยวถนนทรงวาดฉบับ wheelchair ไปยังไงมีอะไรน่าสนใจตามมาดูกันเลยไปลงที่อโศกแล้วก็ต่อ
นั่ง BTS
MRT ไปลงที่วัดมังกรทางออกประตู1 ค่ะ
ออกจาก MRT ก็จะเจอถนนเยาวราชซอยแปลงน้ำปั่นรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทางเข้าก็จะอยู่ข้างๆร้านทองแชร์ได้สบายไม่ไกลมากจุดแรกที่จะเจอก็คือเสาไฟแดงๆ
ปั่นวีลแชร์
ใครไปก็ต้องแวะเช็คอินที่นี่เป็นจุดแล้วเราก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินที่ร้าน
แรก
FV เราแวะกินที่นี่เป็นร้านแรกทางเข้าก็จะยากกับ wheelchair นิดนึงต้องช่วยกันยกขึ้นไป
บรรยากาศในร้าน mood ดีมาก มี2ชั้นทางร้านจะมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยเสิร์ฟมาในรูปแบบเครื่องดื่มขนมไทยแบบโบราณที่หากินยาก
อย่างเช่นเกล็ดน้ำแข็งแตงโมปลาแห้งยำส้มโอกระทงทองและน้ำมังคุดและขนมอื่นๆอีกเยอะเลยรสชาติแปลกดีไม่เคยกินมาก่อนเลยควรมาลองอร่อยจริง
อยากลองกินหลายๆอย่างแต่กินคนเดียวกลัวกินไม่หมด
อยากจะบอกว่าถนนทรงวาดไปง่ายมากปั่น wheelchair ได้สบายเลยที่นี่มีมุมถ่ายรูปชิคๆเยอะเลยเป็นร้านคาเฟ่และถนนมีรูปติดกำแพงให้เราถ่ายรูปเล่น
ไม่ว่าจะ
feel เหมือนอยู่ปีนังประเทศมาเลเซียติดๆกันมีของกินเยอะโดยเฉพาะซาลาเปามีอายุ100
ร้านจะอยู่
กว่าปีอร่อยแล้วแถมถูกด้วย
กินอิ่มแล้วก็มีแรงเที่ยวต่อมีร้านนั่งดื่มด้วยแต่เราไม่ได้แวะเรามาที่ร้านจอดรถที่มีเอกลักษณ์ช้าง2ตัววาดอยู่บนกำแพง
ใครเอารถส่วนตัวไปมาจอดตรงนี้ได้เลยตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาวิวสวยมากเสร็จแล้วเราก็มานั่งดูโคมไฟนะคะคือไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆสวยมาก
ตกดึกเริ่มหิวอีกแล้วแวะกินบะหมี่ลูกชิ้นปลาเจ้านี้ก็อร่อย
ช่วงนี้ที่ถนนทรงวาดเขามีงานกินเที่ยวเปิดไฟตามกำแพงปลุกเมืองเก่าแก่มีกลิ่นไอ feel แบบวินเทจย้อนยุคสุดๆที่น่าหลงใหลให้เราไปถ่ายรูปฟรีสวยๆได้เลยน่าจะมีห้องน้ำผู้พิการสักที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็แวะกินไอติม3มิติเติมพลังให้ชื่นใจเป็นยังไงกันบ้างกับทริปเที่ยวคนเดียวฉบับ
น่าเสียดาย
wheelchair หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่นั่ง wheelchair ที่ไม่กล้าออกไปข้างนอกลองเปิดใจดูแล้วคุณจะสนุกและมีความสุขค่ะ